อ่ะนี่แหละ พวงมาลัย power ของของวีโก้ คันชักขวา คันชักซ้าย มันแหลกซ้าย นี่รถแหลกแหลกขวายางหุ้ม อ่านี่ชุดตัวตัวแหลก ตรงนี้ ยึดกับตัวตัวรถ ท่อน้ำมันเข้า เข้าออกที่ตัวตัวแหลก ตรงนี้กับที่แกนพวงมาลัย อันนี้ท่อน้ำมัน ไหลกลับถัง ถังมันอันนี้ท่อน้ำมันเข้ามาจาก จากตัวปั๊ม สังเกตนะ รูจะต่างกัน เดี๋ยวจะตัดต่อให้ดูตอนตรงที่อยู่กับตัวรถ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เป็นท่อ ท่อน้ำมันเข้ามาจากปั๊ม ในท่อน้ำมันกลับไปยังถัง นี่ชุด ตรงนี้คือแกนต่อของ แกน พวงมาลัย แถวนี้จะเป็น นี่ ท่อน้ำมัน เข้ามากับถัง